สิ่งที่ลิซ่าทำให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าหนูน้อยคนหนึ่งก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากว่าเรามีความฝันที่อยากจะทำจริงๆ และเราตั้งใจทำมันมากพอ เราก็จะสามารถก้าวกระโดดไปสู่ฝันที่เราอยากจะทำมันได้จริงๆครับ น้องลิซ่าก็เคยเล่าเอาไว้ว่า ตอนสมัยนักเรียนก็ใช้ชีวิตปกติ ที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่น้องลิซ่านั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินเกาหลี จึงฝึกร้องฝึกเต้นด้วยตัวเอง ถึงแม้แต่ก่อนจะมีแค่บ้านหลังเก่าๆ และกินลูกชิ้นข้างทาง และตอนนี้ชีวิตก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก จากการฝึกฝนที่ขยันหมั่นเพียร และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่มีกว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับ น้องลิซ่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ค่าย วาย จี เองก็ตาม กว่าจะถึงวันนี้ทุกคนเหนื่อยจริงๆ และน้องลิซ่าคือต้นแบบของศิลปินยุคใหม่ และคนที่กำลังตามล่าความฝันของตัวเองครับ